ได้เวลาสนามข่าวบันเทิงแล้วนะคะ
ครับ
วันนี้ค่ะ แน่นอนเจอปุ้มกับอาไก่นะคะอาไก่ต้องนำเรื่องราวดีๆ มีสาระมาฝากเราแน่นอน
มีสาระบันเทิงแน่นอน
โอ้
และที่สำคัญนะฮะเมื่อวานนะครับเราละครเรื่องรักแร่ออกอากาศเป็นครั้งแรกนะฮะ
ค่ะ รักเร่โอ้โหคนชอบมาก
กระแสในโซเชียลนะฮะก็กระหึ่มเลย เพราะว่าหลาย
ค่ะ
ๆ คนนะฮะคอยที่จะชมภาพนะฮะเพราะว่าเป็นบทประพันธ์นะที่หลาย ๆ คนรอคอยนะครับเป็นบทประพันธ์จากศิลปินแห่งชาติเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เอ๊ะถ้าภาพออกมาเนี่ยจะสวยแค่ไหนจากคุณโสภาคสุวรรณนะครับในโลกโซเชียลก็คึกคักตั้งแต่ละครยังไม่
ค่ะ
on air นะฮะทั้งแฟนละครแล้วก็แฟนนวนิยายเนี่ยต่างรอชมกันทั่วหน้าเลยครับทุกคนชื่นชมการแสดงของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสรีพระวรราชาธินัดดามาศ
ใช่ นี่ ค่ะ
ที่ทรงรับบทเป็นคุณอาพร้อมจิตนะครับรวมถึงฉากเปิดตัวของทุกตัวละครเลยคือได้เห็นกันไปเลยว่าใครมาดีใครมาร้ายนะฮะ
ใช่ค่ะ
ส่วนผู้จัดนะครับหม่อมหลวงสราลีกิติยากรบอกว่าได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณโสภาคสุวรรณเจ้าของบทประพันธ์ด้วยนะฮะแล้วก็ปลื้มใจที่ท่านได้มีโอกาสเห็นภาพละคร
อีกไม่นานหรอกวายุนก็จะจบแล้วบ้านเราก็คงจะคลึกครื้น มีความสุขเหมือน
ค่ะ
แล้วก็เอ่ยชื่นชมว่าภาพสวยและนักแสดงทุกคนก็แสดงได้ดีถือว่าเป็นกำลังใจสำคัญมากทีเดียวนะครับ
เดิมน่ะ พูดแล้วก็คิดถึงเขานะ ป่านนี้เขาไม่รู้จะทำอะไรอยู่นะ
ทางเร็วอะนะคะ
นี่
ซึ่งคุณโสภาคเองก็ บอกว่าภาพสวยแล้วก็เนื้อหาของเรื่องอะนะคะ โครงเรื่องเนี่ยเป็นไปตามที่ได้ คุณโสภาคได้เขียนไว้นะคะ แล้วคุณโสภาคบอกว่า น้ำผึ้งกับทางทีมงานน่ะตีโจทย์ค่อนข้างแตก
ที่ผมว่าพอได้นำเสนอเป็นภาพเป็นเรื่องราวแล้วเนี่ยน่าจะเข้าใจเหตุและผลของรามินมากขึ้น
โครงเรื่องนะคะทุกอย่างเนี่ยคือเหมือนเดิมหมดแต่ว่าเราอาจจะมีปรับเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่เอารถไปเก็บที่พี่ลงรถเลย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ไม่งั้นธุรกิจที่พ่อแกอุตส่าห์สร้างมา
แล้วเมื่อวานนี้นะคะที่คุณอ๋อมอรรคพันธ์เนี่ยมานะคะในสนามข่าวบันเทิงของเรา
ครับ
ดูสิคะ
อะไร
ใครกันคะเนี่ย
นี่เขาเดินเข้าไปเองหรือมีคนเรียกเขาไป
แม่ก็ต้องแน่นอนอ่ะคือคุณอ๋อมบอกว่าเขาอยากจะลองเป็นผู้ประกาศข่าวดูสิคะคุณสจีเลยอาสามาเลยค่ะเดี๋ยวพี่สอนให้จ้ะน้องอ๋อม
เป็นรถไฟให้อย่างนี้ เป็นเทรน
อ๋อเป็นโอ้โห train โอ้ยเป็นรถไฟอ่า
ดูสิ
ฟังสักหน่อยสิคะเป็นยังไงโอ้ นี่และดูบรรยากาศเนืองแน่นขนาดไหนที่เห็นซ้ายมือเมื่อกี้นะคะแฟนคลับเธอบินมาจากอังกฤษนะคะแล้วยังมีอีก 2ท่านมาจากเมืองจีน
อ๋อ อ๋ออังกฤษชาวจีน
ดูสิเชียร์กันขนาดนี้น่าปลื้มใจจริงๆเลยค่ะแฟนพันธุ์แท้มาก
ครับ
He's a great actor. I love his work.
ว้าว
He's also a good person. Yes, please watch Rak Ray tonight, Channel 7.
爱你，爱你，很爱你。
รักคุณโอเค รักคุณมากๆเลย วอเฮิร์นไอ้หนี
ค่ะ
สวยมากเลยครับ
นี่แหละค่ะ
ติดตามนะฮะรักเร่ทุกคืนวันจันทร์และวันอังคารนะฮะภาพสวยเรื่องราวน่าสนใจน่าติดตามมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ รับรองได้ว่าละครดราม่าตัวละครเข้มข้นนะคะ ฉากก็สวยนะคะแม้แต่เจ้าของบทประพันธ์เองยังชื่นชมเลยนะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย perfect เลยค่ะจะบอกได้ว่า
มีเธอคนเดียวแหละที่ไม่ perfect
อ๋อ
ดีดดิ้นมากเลย
แหมอาจะบอกว่าที่พูดเนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะคะ
โอ้ นี่ไม่เยอะเหรอเนี่ย
ไม่เยอะเลยค่ะ
นี่คำพูดจากในละคร แต่เธอมาพูดเนี่ยเธอเยอะมากเลยนะเนี่ย
เอาต้องติดตามวันนี้ว่าเป็นอย่างไรนะคะ
ครับ
ยังคงมีอีกนะคะ